คนคะ วันนี้กี้เข้ามาในตัวเมืองเนอะก็เป็นเป็นเป็นก็เป็นตามปกติละนะคะที่จะแวะเข้ามาที่วังหลวงนะคะอย่างที่บอกว่ากี้มาที่นี่บ่อยๆอยู่แล้ว พอดีเมื่อสักประมาณครึ่งเดือนก่อนเนอะมีน้องท่านหนึ่ง เอ่อบอกว่าโมเดลมาตั้งแล้วหรอกี้ก็เลยคิดว่าเขาเอาโมเดลมาตั้งแล้ว แต่อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะบางทีเขาอาจจะเอามาตั้งไว้แบบเหมือนกับ เอามาลองตั้งไว้แล้วก็รื้อเก็บไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าไม่ได้เข้ามาตรงนี้ประมาณสักก็ประมาณครึ่งครึ่งครึ่งเดือนแล้วนะคะไม่ได้เข้ามาตรงนี้ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบหกตอนนี้ก็อยู่ตรงบริเวณจุดที่มันตั้งโมเดลของวังหลวงอะ ยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ เห็นไหมยังไม่ได้มาตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วถ้าใครอยากจะดูโมเดลของ Ayutthaya พระราชวังเนี่ยนะคะวัดพระศรีเนี่ยต้องขึ้นไปดูที่ศูนย์ประวัติศาสตร์ของ Ayutthaya ก่อน ที่มันตรงกับไอ้ ตรงกับอะไรนะที่มันอยู่ใกล้ๆกับไอ้ สวนหลวงอะโรงแรมสวนหลวงของราชภัฏเขาอะเออนั่นแหละตรงนั้นแหละขึ้นไปดูตรงนั้นเพราะว่าที่นั่นยังมีโมเดลอยู่นะคะ พอดีรูปที่น้องเขาส่งมาให้ไม่แน่ใจว่าอย่างที่บอกอ่ะหนึ่งคือเขาอาจจะมาตั้งแล้วในวันนั้นแล้วมีคนถ่ายไว้กับสองเป็นรูปเก่าก็เป็นไปได้นะคะแต่ปัจจุบันเนี้ยวันเนี้ยที่กี้อยู่ตรงเนี้ยมันยังไม่มีนะมันยังเป็นแบบนี้อยู่ อืม นานเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> รอคอยเธอมาแสนนาน <laughs> ไม่รู้เขาติดอะไรอยู่เหมือนกันนะนานเหลือเกิน เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะทุกคนวังหลวงเนี่ยถ้าไม่มีโมเดลนะคนที่แบบ เขาเดินมาตรงจุดเนี้ย เขาก็คงจะไม่รู้ว่ากูจะเดินไปดูอะไรวะเข้าใจใช่ไหมเออมันต้องมีหรือไม่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีโมเดลตรงเนี้ยมันควรจะต้องมีโบรชัวร์แจกตรงหน้าวัดพระศรีสรรเพชญสักหน่อยนึกภาพออกไหมเออเงี้ยคร่าวๆก็ยังดีว่าอะไรเป็นอะไรไม่งั้นอ่ะพอเดินเข้าไปในวังหลวงปั๊บนี่ปราบเซียนเลยเออกี้จะให้ทุกคนดู คือถ้ามันโมเดลไม่มาตั้งใช่ไหมดูตรงนี้ของเขาไปก่อนก็ได้ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะเป็น แพลนเออเขาเรียกแบบของทางกรมศิลป์เขามาเขาเรียกว่าเป็นเป็นตัวแบบเขาอะใช่ไหมเนี่ยเนี่ยที่เขาเขาวางกองไว้ตรงเนี้ยเนี่ยดูตรงนี้ก็น่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร นะคะเนี่ยประมาณนี้แหละ วันนั้นก็อัปเดตอีกทีนะคะตอนนี้ โมเดลยังไม่มาตั้งถ้าอยากดูก็ขึ้นไปดูที่ศูนย์ประวัติศาสตร์ของ Ayutthaya เขาก่อนได้ ค่าเข้าห้าสิบบาทนะคะประมาณนี้ขำๆค่ะทุกคนอย่างที่กี้บอกอ่ะคือกี้เป็นคนไม่ค่อยมายกับค่าเข้าหรอกนะเออเพราะว่าถ้าเราชอบเนี่ยก็จ่ายไปเถอะอย่าไปซีเรียสมากถือว่าเป็นการซื้อความรู้ให้กับตัวเองนะคะขึ้นไปหนึ่งครั้งเนี่ยนะคะเขาให้เราถ่ายรูปได้ใช่ป่ะก็ถ่ายเก็บลงมาเวลามาเดินก็จะได้รู้ว่าเออจุดไหนมันคืออะไรอะไรประมาณอย่างเงี้ยอืมอ่ะโอเคค่ะทุกคน พระราชวังหลวงกรุงศรีอยุธยาค่ะ แต่กี้ไม่พาเดินนะเพราะว่าวันนี้ไปมาหลายที่ละเหนื่อยๆเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน ปีนี้ลอยกระทง Ayutthaya จัดใหญ่จัดโตนะคะอืม ก็โอเคละค่ะตามนั้นนะคะงานมรดกโลกก็อาทิตย์เดือนหน้านะคะประมาณนี้เราก็เจอกันเรื่อยๆจะที่ไหนบ้างก็ติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะโอเคบ๊ายบายค่ะทุกคนแล้วเจอกัน